ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวโปเกมอนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับไกด์โปเกมอน Violet นะครับผม แล้ววันนี้นะครับผมไกด์ที่ผมจะมาแนะนำนั่นก็คือวันนี้เราจะมาตามจับเทพประจำปกของแต่ละภาคกันนะครับผม ซึ่งนะครับผมในภาคของ Violet นะครับจะจะเป็นเจ้ามิไรดอนนะครับผมตัวนี้นั่นเอง โดยนะครับผม ภาค Violet แล้วก็ Scarlet นะครับผมจะสามารถมีเทพประจำปกได้สองตัวนะครับผมโอ้ซึ่งแบบแปลกมากเลยอะทำไมคือแบบภาคภาคภาคก่อนๆผมไม่แน่ใจนะว่ามันสามารถได้สองตัวหรือเปล่าแต่ภาคนี้มันได้สองตัวแล้วเราสามารถเอาอีกหนึ่งตัวไปแลกกับเทพประจำปกของอีกภาคหนึ่งได้นะครับผม ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ ภาคนี้คือได้เทพสองตัวเลยไปวันนี้เดี๋ยวเราอุ๊ย <laughs> โอเคครับผมก็อันนี้คืออันนี้คือผมยังไม่ได้จับนะแต่ว่าคือตัวเนี้ยผมอาจจะได้จากการ ที่เราเปลี่ยนฟอร์มนะครับผมนี่โดยปกติแล้วอ่ะน้องอ่ะจะเป็นฟอร์ม เป็นฟอร์มรถแบบนี้ใช่ไหม แล้วเสร็จแล้วปุ๊บหลังจากหลังจากที่เราสู้กับ เอ ไอ อ่ะคุณคุณทูโร่ใช่ไหม มันก็ทำให้เจ้ามิไรดอนของเราอ่ะ มันสามารถมาเป็นโหมด battle ได้นี่ ซึ่งเราสามารถเอาน้องมาเป็นโหมด battle ได้แบบนี้แล้วเราก็โยนออกไปปุ๊บ เราก็อุ๊ยกดผิด นี่เราก็จะสามารถเอาน้องมาต่อสู้ได้นี่เห็นปะ ทีนี้ปุ๊บ ในภาคนี้ครับผมเทพประจำปกอ่ะมันมีสองตัว วันนี้เดี๋ยวเราจะมาจับอีกหนึ่งตัวกันนะครับผมซึ่งอันดับแรกที่เพื่อนๆจะสามารถจับน้องได้นะเพื่อนๆต้องทำการสู้กับ เอ ไอ นี่ในในเนี้ย ให้ชนะก่อนแล้วพอชนะแล้วปุ๊บมันก็จะขึ้น end credit ใช่ไหมหลังจาก end credit อ่ะเพื่อนๆก็สามารถมาจับได้แล้วไปเราไปจับกันเลยดีกว่า โปเกมอนที่ผมจะใช้ อ่าเป็นตัวนี้แหละ ไป let's go นี่นะให้เพื่อนๆพอมานี่ใช่ไหมเลี้ยวซ้ายมาเลย นี่ตรงไปเรื่อยๆเลยนี่แบบ มัน เป็นไอเนี้ยผลึกอะ นี่น้องจะอยู่บนนี้นะ นี่นี่น้องจะอยู่บนนี้ คือผมก็สงสัยว่าเอ๊ะตรงนี้มันมีไว้ทำอะไรนะผมก็เลยมาดูไงปรากฏว่าอ๋อนี่ไงมีน้องเฝ้าที่อยู่ <laughs> นี่เลยนี่ นี่น้องอยู่นี่นะแล้วเราก็เข้าไปแล้วก็กดคุยกับน้องเลยกด A นี่ มา หลังจากนั้นก็ สู้แล้วก็จับน้องเลย ไปโหเลเวลเจ็ดสิบสองเลยนะ อือหือเกือบหมดหลอด บ๊อบ แต่ว่าปัญหาคือตัวเรามันเป็นไอ้นี่ดิอ่ะ ไม่รู้ว่าจะจับติดหรือเปล่านะ อ๋อมันไม่มีเอฟเฟกต์นี่ใช่ไหม มันเอฟเฟกต์ช็อตไม่ได้มันต้องใช้หลับโอ้โหโคตรแรง แรงมากมันไอ้นี่อะดิ อ่าเดี๋ยวนะ ผมต้องเอา จริงๆอ่ะมันเป็นมังกรใช่ไหมมังกรสายฟ้า อ่าผมต้องเอาตัวไหนที่มันถึกๆก็ต้องเอาตัวนี้แหละ ทีนี้ปุ๊บ จริงๆอ่ะผมแนะนำให้ใช้ Master Ball จับไปเลยนะเพราะว่ามันมันไม่ต้องตีไงมาถึงมันก็จับเลยแต่ผมมาอยากอยากได้ให้มันไปอยู่ในบอล บอลเนี่ย Timer ผมชอบอ่ะผมชอบ Timer Ball นะ จับไม่ได้หรอก Timer Ball นะมันมันจะยิ่งอุ้ยเดี๋ยวนะ เอาอีกแล้ว buff อีกแล้ว แต่มัน buff เอช พี เดฟนะ นี่แต่ผมติดช็อตแล้วไงตัวเนี้ย ถ้าผมจะตีเหรอผมจะตีได้ไหมเนี่ยมันจะน้องจะตายไหมเนี่ยถ้าผมตีเนี่ย เดี๋ยวลองดูนะ โอ้ Hyper Beam อืม เอ้าผมติดพลาผมติด โอเคไป โอ้โห ออกอย่างเร็ว What คือถ้าไม่มีแบบ คือผมไม่มีตัวที่ทำให้มันหลับหรือว่าตัวที่มันทำให้แช่แข็งไง ผมก็กำลังตามหาอยู่อ่ะ ไม่งั้นอ่ะเดี๋ยวผมขอวิ่งก่อน เอาใหม่เดี๋ยวมาเจอใหม่ เอาวิ่งไม่ได้ด้วย ไม่วิ่งไม่ได้ งานงอก โอเค แบทเทิลไม่ได้นะ ตายไม่รู้นะ โอ้โหได้สวยอันนี้สวยเลยนะ แต่ถ้ามีหลับน่าจะดีกว่านี้จริงๆอ่าแล้วเราก็ ไป กี่ลูกแล้วเนี่ยสามลูกแล้วใช่ไหม โอ้ยหลุดอย่างไวอ่ะหลุดไวมากอ่ะ คือน้องคือสายฟ้ามันแพ้มันแพ้ทางธาตุดินนะ เราก็ต้องจับไปเรื่อยๆ ไปจับไปเรื่อยๆ โอ้โหหลุดอย่างไว เฮ้ยเดี๋ยวนะมันใช้พลังมันใช้อันนี้ได้ด้วย แต่ตีเราไม่เข้าหรอกนะ เราก็อยู่เรื่อยๆเหมือนกัน ดูซิเราจะใช้กี่ลูกหรือเราต้องใช้อันอื่นเหรอคือผมไม่ คือผมไม่มีบอลสวยนะบอลสวยผมมีแค่อย่างละลูกไง อืมจริงๆอยู่ในบอลนี้ก็สวยนะ แต่จริงๆอะผมอยากได้บอลนี้อ่ะ โอ้โห สุด คือพอไม่มี พอไม่มี ไม่มีสถานะติดมันอะโหจับโคตรยาก ไปเลกาซี่บอลดูดิ ปิ้งโอ้โหเรียบร้อย อันนี้ก็ได้นะอันนี้ผมก็ชอบ อุ้ย เรียบร้อย อันติเมทโหมด หืม อ้าว เรียบร้อยทุกคนตอนนี้เรามี สองตัวแล้ว ปุ๊บใช่ไหมแล้วเราก็เรียกออกมาหนึ่งตัว แล้วเราก็ขี่หนึ่งตัวนี่ <laughs> ทีนี้ก็เพื่อนๆอาจจะปั้นตัวหนึ่งเอาไว้ พี วี พี แล้วก็อีกตัวหนึ่งเอาไว้ลงเลทนะ นี่อู้แต่คือ คือผมอะจริงๆผมอะมี มีสามตัวแหละ ผมไปก่อนหน้านี้นี่ผมมีอีกตัวหนึ่งตัวนี้แบบ ปั้นไว้ละ <laughs> เนี่ย โอเค เรียบร้อยเดี๋ยวนะ ผมกดวายก่อน มันถ่ายรูปได้ไหมอ๋อ มันถ่ายรูปไม่ได้ตอนขี่ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ สั้นหน่อยนะครับผม ก็เรา มาตามจับเดี๋ยว อี พี หน้านะครับผม น่าจะเป็นการไปเอาเทพรองนะครับผม เทพรองประจำปก ไม่ใช่เทพรองประจำปกดิ เทพรองประจำภาคนี้แหละ มีอยู่สี่ตัว สี่ทิศนะครับผม ก็จบไปแล้วสำหรับไกด์จับมิลิดอนอีกหนึ่งตัวนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นที่ยังไม่รู้ดู เพื่อเป็นการสนับสนุนผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย